สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มดจะมาแนะนำอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ปิ้งย่างหม่าล่าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมานำเสนออีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ปิ้งย่างหม่าล่านะครับ เป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าต้นทุนต่ำนะครับ แล้วก็ขายกันไม่แพงนะครับ ไม้ละ5 บาท10 บาทก็ขายได้นะครับ ตามแหล่งชุมชนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีทำเลดีๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรนะครับ ลองดูนะครับ ลองศึกษาดูนะครับว่า อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ปิ้งย่างหม่าล่านะครับ ครับทางเราก็ขอนำเสนอเพื่อเป็น main idea นะครับ ดูครับว่าให้ดูครับว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับ ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ก็คือนี่นะครับ แถวล่างนี้ก็จะเป็นไม้ละ5 บาทนะครับ ไม้ละ5 บาทก็จะอยู่2แถวล่างนะครับ เนี่ยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ วัตถุดิบครับมีไส้กรอกมีเห็ดมีผักก็กระเจี๊ยบเขียวข้าวโพด ดูนะครับ ครับแล้วก็ร้านนี้ก็มีโปรโมชั่นครับ ซื้อครบ100 บาทแถม10 บาทนะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าไอเดียนะครับเผื่อเป็น main idea นะครับนี่ครับแถวบนก็10 บาทนะครับ10 บาทก็มีเบคอนห่อเห็ดนะครับห่อเห็ดเห็ดเข็มทอง ข้างบนก็จะไม้ใหญ่นิดนึงนะครับ10 บาทนะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับใครก็ทำได้นะครับ เด็กเด็กมหาลัยนะครับร้านน้องนี่ก็เป็นเด็กมหาลัยนะครับ แค่18 19ก็มีอาชีพกันแล้วนะครับ เป็นช่วงเย็นนะครับน้องเขาขายช่วงเย็นก็ขายได้ครับ2-3 ชั่วโมงนะครับ หลังเลิกเรียนก็ขายได้นะครับ ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้เลยครับ ครับแล้วก็ปิ้งย่างหม่าล่านี่ครับสำคัญอยู่ที่น้ำจิ้มซอสน้ำราดนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ของร้านน้องนี่ก็น่าจะเป็นซื้อมาสำเร็จนะครับ จากแมคโครนะครับ แล้วก็จะมาผสมสูตรเพิ่มเติมนะครับ คาดว่าเพิ่มเติมก็จะมีน้ำตาลมีซอส น้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวน้ำมันพืชประมาณนี้ครับผมแล้วก็เคี่ยวนิดนึง แล้วก็ใส่ผงพริกลงไปนะครับพริกหม่าล่าโรยนิดนึงนะครับในซอสนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันเผ็ดนิดนึงนะครับ แล้วก็ใครอยากได้เผ็ดก็มาโรยผงหม่าล่าอีกรอบนึงนะครับเพิ่มน้อยเพิ่มมากก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็เขาจะโรยนะครับโรยอย่างนี้ครับ ชอบเผ็ดมากก็โรยเยอะนะครับ รับรองเลยนะครับ ถ้าใครได้กินแล้วก็จะสู้ซ่ากันเลยนะครับสำหรับร้านน้องนี่นะครับ อร่อยจริงครับ เข้มข้นมากครับร้านนี้ครับ ครับแล้วก็เผื่อใครสนใจนะครับ ร้านนี้นะครับ อร่อยจริงครับ พิกัดครับอยู่ที่ซอยเพชรเกษม110นะครับ อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับ ซอยเพชรเกษม110นะครับ ลองมาแวะชิมกันได้นะครับ วัตถุดิบก็สดใหม่ทุกวันครับ อร่อยจริงครับ ร้านนี้ขายดีกันจริง ๆ ครับ เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีทำเลดีๆนะครับ แหล่งชุมชนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใกล้โรงเรียนใกล้มหาลัย อยู่ในตลาดเนี้ยครับ ใกล้ตลาดนัดอย่างเงี้ยครับ ลองดูนะครับ ครับขั้นแรกเราก็ต้องไปลองทำกินกันดูก่อนนะครับ ในครอบครัวของเรานะครับ ว่าเราก็ไปผสมสูตรน้ำจิ้มน้ำราดนะครับ ซอสเนี่ยครับ ไปทาดูก่อนนะครับ ว่าอร่อยไหมเข้มข้นไหม ดูแล้วไม่ยากนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ ในช่วงนี้ก็กำลังฮิตกันอยู่นะครับหม่าล่านะครับ ไปที่ไหนก็จะเจออยู่นะครับ ครับ ถ้าร้านเราอร่อยจริงนะครับอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ น้ำซอสนะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ดีนะครับ รับรองขายได้แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวคู่แข่งเลยครับ ทางเราก็ขอนำเสนอ อีกเผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆมดว่าเป็นอาชีพที่ดีอีกอาชีพหนึ่งเลยนะคะ เป็นอาชีพที่ แบบ สร้างอาชีพสร้างรายได้เลยค่ะ ลองศึกษาดูนะคะ ที่สำคัญ เตาย่างดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีควันเลยค่ะ และก็ร้านนี้นะคะเพื่อนๆ น้องเขายังเป็นนักศึกษาอยู่ สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ส่งตัวเองเรียนได้เลยค่ะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ลองดูนะคะ ร้านของน้องเขาก็ขายประมาณช่วงเย็นนะคะ ประมาณ 4:30 จนถึงค่ำเลยค่ะ ประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะ แต่ขายหมดทุกวันนะคะ เพราะว่ารสชาติอร่อยมากๆค่ะ ไม่เผ็ดโดดจนเกินไปค่ะ เพราะว่าร้านน้องเขานะคะพริกหม่าล่าสู้ซ่ากำลังดีเลยค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ติดตามชมเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราทีมงานกินไปเที่ยวไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า